ใครทำงานประจำบ้างนะคุณเห็นไหมว่าทำไมเจ้าของอ่ะทำไมเขาดูแบบสบายจังวะถ้าคุณอยู่ในบริษัทที่ระดับกลางๆใช่ไหมครับเฮ้ยทำไมเจ้าของบริษัทเดี๋ยวไปโผล่ประเทศนี้อีกแล้วเดี๋ยวไปโผล่อีกประเทศหนึ่งแล้วมันเขาไปเที่ยวเขาไปเที่ยวเดี๋ยวออกรถอีกแล้วแต่ทำไมเรานี่แบบรายได้แบบน้อยจังวะคุณรู้ไหมครับว่าเจ้าของบางคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกันเขาเข้าใจกฎนี้ครับทำไมเขาถึงมีรายได้มากกว่าครับมากกว่าคนที่ทำงานประจำครับเพราะเขารู้ว่าจุดไหนสำคัญนะครับจุดที่ไม่สำคัญ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจ้างครับเขาจ้างคนมาทำเห็นด้วยปะเขาทำในส่วนที่เขาจะต้องตัดสินใจในจุดสำคัญแค่นั้นครับแต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เขาจะมาทำจุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มันไม่มีใครเกิดมาปุ๊บแล้วสามารถรู้นะครับว่าจุดไหนสำคัญมากจุดไหนสำคัญน้อยมันเกิดจากประสบการณ์ครับคนที่เขาเป็นเจ้าของสังเกตไหมครับคนที่เกิดมาเนี่ยเขาสร้างด้วยตัวเองเนี่ยพอเขาไปอยู่ในงานประจำหรือเขาไปทำอะไรบางอย่างอ่ะเขาจะทำมากกว่าพนักงานทั่วไปครับแล้วเป้าหมายในการทำงานของเขาเนี่ยหรือการทำอะไรบางอย่างนะเขาจะไม่ได้ทำเพื่อให้เสร็จไปวันๆแต่เขาจะทำเพื่อให้งานนั้นออกมาแล้วประสบความสำเร็จง่ายๆเลยเขาคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของทั้งๆที่เขาเป็นลูกจ้างเขาทำเกินหน้าที่เห็นด้วยไหมเอาเป็นว่างานกูเสร็จแล้วอ่ะยังไปเสือกกับงานชาวบ้านอ่ะซึ่งผมเป็นแบบนี้มาตลอดครับผมเลยสามารถแยกออกไงครับว่างานไหนสำคัญงานไหนไม่สำคัญแล้วผมก็สร้างตัวมาเนี่ยสิบปีจนตอนนี้ผมมาเป็นเจ้าของแล้วเป็นเจ้าของแบรนด์แล้ว